สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่นาฏ Power Admin นะครับ เราจะมาสอนการโหลดเกม Call of Duty Black Ops 4 นะครับ เป็นเกม Battle ที่น่าจะมาแรงในขณะนี้นะครับ เราง่ายๆเลยนะครับ เราเข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์ Battle.net ครับ Battle.net นะครับ เดี๋ยวพี่นาจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้นะครับ เข้ามาที่แอป Desktop นะครับ ดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะครับ โหลดจนเสร็จนะครับ อันนี้พี่นาได้ลงติดตั้งไว้แล้วนะครับ อันนี้ cancel ไปนะครับ เพราะพี่นาได้ดาวน์โหลดไปแล้ว เข้ามาที่ดาวน์โหลดครับ อันนี้จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ ลักษณะเมนูเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งเลยเลยครับ ติดตั้งแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ น้องๆสามารถเลือกล็อกอินทาง Facebook หรือว่าเป็นบัญชี Google หรือว่าสมัครสมาชิกใช้ได้2ทางนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับ อันนี้พี่ได้สมัครไว้นะครับ เป็น Gmail นะครับ สมัครก็เหมือนเกมทั่วไปนะครับ เราก็ใส่ ID Pass ที่เราสมัครเลยครับ อันนี้ล็อกอิน ตัวเกมพี่นายังไม่ได้ซื้อนะครับ เรามาสอนวิธีการดาวน์โหลดเราก่อน เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คล้ายๆกับเกมสักค่ายของ Steam นะครับ ตัวนี้ก็คือเกมที่เขาให้เล่นฟรีนะ ทดลองจะเล่นฟรี นี่คือ Call of Duty นะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่ซื้อก็ซื้อผ่านทางได้เลยครับ กดซื้อเลยครับ เลือกราคาเลยครับสำหรับช่องทางการชำระนะครับ ก็อาจจะเป็น
อยาก
ทาง
วันนี้ทำแล้วยังจะทำ
PayPal นะครับ
มาดูบทวิเคราะห์จาก We Start Your Way แบบ
มี PayPal มีบัตรเครดิต ได้ตามสะดวกเลยครับ แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับน้องที่ดาวน์โหลดหรือติดตั้งไม่เป็นก็กอดูคลิปได้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แปะไว้ใต้คลิปครับ สวัสดีครับ